สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา เล่นเครื่องบินอันนี้นะครับ อันนี้คือตอนอัปเดตนะครับ อัปเดตอันนี้เลย มันยังบินได้อยู่นะครับ บางคนบอกว่าบินไม่ได้แล้ว ไม่ใช่นะครับ อันนี้บินได้อยู่ แต่จะทำยากขึ้นนิดนึง บางครั้งมันจะกดไม่ได้ ผมขอโทษนะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปนาน เพราะว่าผมไปเที่ยวมา เดี๋ยวผมจะทำการเร่งสปีดให้นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บ โอเค ผมจะเร่งสปีดแบบเร่งด่วนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ถึง แปดหมื่น เมตรแล้วนะครับ แล้วผมจะทำการอ้อมไปกดคันโยกนะครับ ไม่งั้นโจรมันจะเห็นแล้วมันก็จะยิงเราตาย โอเค แล้วเราจะไปกดคันโยกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสับคันโยกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าครบ หนึ่งร้อย Subscribe แล้ว ทุกคนสามารถคอมเมนต์ชื่อมาได้นะครับเราจะหมุนวงล้อ สิบ คนนะครับ หนึ่ง เกมแรกคือ Toilet Tower Defense สอง รางตาย สาม ฟิต สี่ บูล็อก ห้า คู่แข่งนะครับ หรือว่า นั่นแหละครับ วันนี้ผมหมดเวลาแล้วนะครับ บ๊ายบาย